ครับ พอดี มีลูกค้าอยากดูว่าต้นวาสนาที่ได้ไปเป็นยังไงก็ประมาณนี้เลยครับแต่อันนี้เขาออกดอกนะครับเนี่ยถ้าต้นไหนที่เขาเคยออกดอกเขาก็จะออกทุกปีนะครับ เนี่ยผมยกยอดไป หน่อไม่แทงนะ แทงดอกออกมาเฉยเลยผมงงเลยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ออก ออก หน่อเขาเองนะครับเนี่ย สองกิ่งเลยนะครับเนี่ยออกเป็นดอกนะครับปกติมันต้องมาอย่างนี้นะครับแต่ตัดเสร็จ ตัดเสร็จต้องเนี่ยแตกมาอย่างนี้นะครับ แตกเป็นดอกนะ อ่ะอ่ะอ่ะไม่เป็นไร นะครับเนี่ยเป็นดอกเฉยเลย นะครับจริงๆต้องอย่างนี้นะครับถึงจะได้ เอามาทำจำนวนต่อนะครับ แตกมาอย่างนี้ก็คือแหม ปล่อยเขาอืม นะครับนี่อันนี้มันตัดตัดแล้วจะแตกอย่างนี้นะครับ แตกสอง นี่เดี๋ยว ตัวเล็กยังไม่เข้าโรงเรียนเลยยังอยากมาถอนหญ้าแต่ ไม่ได้ ว่างเลยนะครับเขาตื่นแล้วเขาต้องดูเขาเขากำลังดื้อ เนี่ยแตกสองนะครับ อ่าอันนี้ผมจะให้ดูนะครับถ้าเป็นตัวใบเวียนกับ ดูเป็นช่องนะครับเนี่ยช่องเรียงเป็นบันไดนะครับเนี่ยช่องอันนี้คือถ้าผมไม่ตัดมันก็จะวนเหมือนสว่านนะครับวนขึ้น แต่แต่แต่คือต้องทำครับไม่งั้นไม่มีแบ่ง แล้วไม้ตัวนี้แปลกพอตัดแล้วสีชอบ drop นะครับสีจะมุกจะ drop ลง ต้องไม่ทำอะไรเขาเลยเขาจะสวยตลอดนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็นใบเวียนครับ แล้วก็ทำคลิปไว้เพราะว่า ผมก็ตัดรวมๆไปนะครับแต่ให้สังเกตถ้าเป็นตัวอีกตัวหนึ่ง เป็นดาราลายใบเขาจะใหญ่นะครับใหญ่แต่ใบจะไม่เวียนนะครับ ใบจะไม่เวียน แล้วก็มีตัวหนึ่งเป็นสตาร์ดัสนะครับสตาร์ดัสผม ใบจะเล็กกว่าแล้วใบไม่เวียนนะครับใบใบจะเล็กกว่าตัวดาราลายนะครับ แต่มุกเขาจะสว่างเด่น ดึงออกเนี่ยเถาวัลย์มันรัดนะครับแตกอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆที่รับไปก็เลี้ยงนะครับเนี่ยผมก็มีวาสนา หลายตัวนะครับหลายตัวไม้ตระกูลนี้มีหลากหลายให้เล่นเยอะ โอ้โหหญ้าตกมาอันนี้เป็นช็อกโกแลตก๊อปปี้นะฮะ สีช็อกโกแลตนะฮะสีช็อกโกแลต สีจะเป็นสีช็อกโกแลต ก๊อปปี้ขอบลึกนะครับตัวนี้หายากนะครับไม้โบราณ อ่าไม้โบราณนะครับช็อกโกแลตฟอร์มนี่ ตัวนี้ ฟอร์มจะคล้ายๆยักษ์แอฟริกานะครับแต่ถ้าเป็นช็อกโกแลตแท้โบราณใบจะเล็กกว่านี้นะครับ ถ้าคนเก่าๆจะรู้นะครับ ใบจะเล็กกว่านี้แต่เนี้ยมันกลาย คล้ายๆยักษ์แอฟริกาแต่เป็นสีช็อกโกแลตนะครับ กลายตัวนี้กลายผมก็ยังไม่เคยเคยเห็นนะ นี้เป็นเนี่ยยักษ์แอฟริกาลายก๊อปปี้ ที่มีชื่อต่างๆก็คือฟอร์มนะครับ ฟอร์ม ฟอร์มไม้ อย่าลกเชียว อ่า เดี๋ยว ดึงหญ้าออก ผมต้องรักษาสายพันธุ์ไว้นะครับ ดูสีเหลืองเข้มเลยนะครับ ตัวนี้เป็นยักษ์แอฟริกานะครับ เป็นใบเวียนนะครับ แบนดาร่านะครับ เห็นไหม เพื่อนดูเป็นช่อง ช่องวนนะครับ วนเป็นบันไดนะครับ อันนี้มุกคือ ถ้าไม่ตัดเนี่ย สีเขาจะอยู่เงี้ยจะสวยมากนะ แต่ แต่คือผมต้องทำจำนวนไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มี ไม่มีของแบ่ง เนี่ยเริ่มแตกละ อันนี้ จริงๆมันก็ถ้ามีแม่ไม่เยอะนี่ก็เสียดายนะครับ ถ้า ถ้ามันไม่ได้กิ่งเนี่ย มันเป็นดอกออกมานะครับ แล้วก็เป็น เนี่ยได้หน่อเนี่ย เนี่ยเท่ากับได้หนึ่ง ก็แทนที่ แทนที่จะได้สองฮะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเมล็ดมันอ่ะ ผมเผื่อฟุกนะครับ เผื่อมัน ได้ลูกกลายนะครับ อืม ผมใส่ว่าได้ลูกกลาย นี้ นี่น่าจะเป็นสตาร์ดัส อ่า นี่ นี่เจอละ ต้องคุ้นเคยจริงๆนะครับ ถึงจะรู้เนี่ย สตาร์ดัส สีจะเข้มกว่านิดนึง เขียวเข้ม ใบจะไม่ใหญ่นะครับ แต่ใบไม่เรียงนะครับ สตาร์ดัสรู้สึกจะมีน้อย มีไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าช่วงนั้นอะ ไอ้ตัวเนี้ยขายดีกว่า เพราะว่ามันราคามันเบากว่านะครับ แต่ตอนนี้มันกลับน้อยกว่า เพราะไอ้พวกใบเวียนใบใหญ่อะ ราคาจะสูงกว่านะครับ แต่ผมมองว่า มันสวยอีกอย่างหนึ่ง อ้าว ตัวนี้เป็นกระถางนะครับ จากแอฟริกานะครับ เป็นกระถางไม้ตัวนี้สามปีแล้วฮะ มีเนื้อลำยาว รากนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ พร้อมลงดินหรือว่าเปลี่ยนไซส์ได้เลย เออ ต้นนี้ใครอยากได้ แบ่งให้มีต้นเดียวครับ สองพัน รวมส่งนะครับ เผื่อใครอยากได้นะครับ อืม เห็นไหมครับ เนี่ย ตัวนี้ใบใหญ่ แต่ใบไม่ค่อยเรียงนะครับ ใบใหญ่ โอเค เดี๋ยวว่ายังไง ผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ คือไม้จันผาวาสนาเนี่ย มันมีหลากหลายอย่างนะครับ เล่นได้สะสม เป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย แล้วก็ไม่ต้องดูแลยากนะครับ อ่า ผมก็อยากจะตั้งแม่เพิ่มไปเรื่อยๆนะ มันสวยจริง อ่ะ เนี่ย จริงๆตัวนี้ ไม่ค่อยอยากตัดสดนะครับ เพราะว่าทำยากเอาเรื่อง แต่ใครอยากลองก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้เล่น แต่ต้องรออีกระยะหนึ่งครับ ต้องให้มีเนื้อก่อนนะครับ ต้องมีเนื้อ อย่างเงี้ย ต้อง ต้อง ต้องรออีกนิดนึง แต่จริงๆก็ตัดได้แล้วเนี่ย ต้องตัดชิด ชิดเลย ถ้าไม่แก่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเสียหาย เดี๋ยวถ้าวันไหนผมตัด เดี๋ยวผมจะลงนะครับ กิ่งละ หกร้อยบาทป่ะ ตัดสดนะครับ แต่ผมบอกเลยนะว่า ไม่หมูนะครับ ตัวนี้ไม่หมูแน่นอน ไม่หมู เผื่อใครอยากลองวิชา คนเราต้องลองนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งมาก่อนนะครับ ตายเน่าไปหลายรอบ กว่าจะจับจุดมันได้นะครับ คืออยู่นิ่งๆ อย่าไปยุ่งมันเนี่ย ต้องปล่อย ปล่อยจนกว่าเขาจะออกราก หลักการก็เทคนิคผมแชร์ให้ได้ ถ้าใครสนใจ เดี๋ยวรอรอไอ้ตัวเล็กเข้าโรงเรียนก่อน เพราะว่าตัดแล้วต้องมีเวลามัน ไม่งั้นก็เป็นเสาร์อาทิตย์ แต่ช่วงนี้ ขายไม้บ่อย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำไม้ โอเคครับ เดี๋ยวพวกนี้เป็น สิงห์บุรี เป็นกลุ่มวินสัน เดี๋ยวผมค่อยมาพูดถึงกัน ผมก็ยังไม่ค่อยเก่ง แต่เริ่มกลับมาชอบใหม่ ครับ กับวาสนานะครับ สวยๆ ประมาณนี้เลยครับ มันมีอยู่หนึ่งต้นนะครับ ยังไม่ได้ไป พันหกรวมส่งนะครับ อันนั้น โอเค สวัสดีครับ